รู้หรือไม่ว่าหนูแฮมสเตอร์ตัวน้อยๆ มีระบบย่อยอาหารที่แตกต่างจากสัตว์เลี้ยงทั่วไป จริงๆ แล้ว หนูแฮมสเตอร์มีกระเพาะอาหารสองส่วนที่ทำงานแตกต่างกันอย่างน่าทึ่ง ส่วนแรกเรียกว่ากระเพาะส่วนหน้า หรือ fore stomach ซึ่งไม่มีต่อมหลั่งกรดย่อยอาหารเลยทำหน้าที่เหมือนห้องเก็บของชั่วคราว ส่วนที่ สอง คือกระเพาะจริง ที่มีกรดย่อยอาหารทำงานเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไป การศึกษาจากฮาร์วาร์ดพบว่า ระบบนี้เกิดจากสัญชาตญาณการอยู่รอดในธรรมชาติ เพราะหนูแฮมสเตอร์ป่าต้องออกหาอาหารในเวลากลางคืนที่เต็มไปด้วยอันตราย พวกมันจึงกินอาหารเร็วๆ แล้วเก็บไว้ในกระเพาะส่วนหน้าก่อนวิ่งกลับรัง เมื่อปลอดภัยแล้วจึงค่อยๆ ดันอาหารไปยังกระเพาะส่วนหลังเพื่อย่อยอย่างช้าๆ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราเห็นแฮมสเตอร์เลี้ยงกินอาหารหลายมื้อเล็ก ๆ ตลอดวัน ความจุของกระเพาะส่วนหน้าสามารถเก็บอาหารได้ประมาณร้อยละ สี่สิบ ของน้ำหนักตัวเลยทีเดียว ดังนั้น ถ้าคุณเลี้ยงแฮมสเตอร์อย่าตกใจถ้าเห็นมันกินเยอะในครั้งเดียว เพราะนั่นคือธรรมชาติของมันจริง ๆ หากคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ